เราอยากให้การที่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราเนี่ยรู้สึกสบายและผ่อนคลาย มี keyword นัก 2-3 ข้อ มี homey มี Thainess แล้วก็มี look and feel ที่แบบอยากให้เข้ามาแล้วรู้สึกสบายมากกว่าทำให้รู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็น homey ใหญ่ๆ mood ร้านรวมๆเราจะเป็นร้านที่ดู bright เข้าใจง่าย สว่างๆเรียบง่ายนะครับ
ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้จริงๆเป็นบ้านอายุ 40 ปี เราได้มีการนำมาปรับปรุงเป็นร้านกาแฟ แล้วก็มีร้านขายแบรนด์เนมขายเสื้อผ้าของพี่สาวที่ทำธุรกิจร่วมกันครับ ชื่อร้านเนี่ยมันมาจากจุดเชื่อมโยงระหว่าง พี่สาวกับเรา โดยความที่ว่าบ้านเราส่วนใหญ่จะเกิดในเดือนเมษาเยอะ ก็เลยอยากได้ชื่อที่มีทุกคนมีส่วนร่วมร่วมกัน เลยได้ชื่อมาเป็นชื่อเมษาจากเดือนเกิดครับ
ด้วยความเป็นบ้านที่มีเนื้อที่ทั้ง indoor และ outdoor เสน่ห์ของมันคือเราอยากทำให้ร้านทั้งร้านเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน อยากให้รู้สึกว่าเข้ามาในร้านแล้วมันคืออีก feel หนึ่งละ แต่ว่าเป็นแค่ feel ที่มันเป็นภายในและภายนอก จะสังเกตว่าวัสดุที่เรานำมาใช้หลาย ๆ อย่างนะครับ จะเป็นการ matching กันระหว่างภายในภายนอก ใช้วัสดุ follow ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ทั้งเรื่อง pattern แล้วก็รูปแบบลักษณะ texture ของมัน ด้านนอกของเราเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบมีความ movement อยู่ตลอดเวลา เรารู้สึกว่าเราอยากตัด feel ความวุ่นวายตรงนั้นให้เข้ามาอยู่ใน space ที่ cozy ขึ้น ให้มันมากกว่าการผ่านประตูรั้ว1ประตูรั้ว โดยการที่เราสร้างตัว arc ขึ้นมา1 arc ที่ follow จากตัวรั้วเดิมนะครับ ให้มันเป็นเหมือนตัว corridor เป็นอุโมงค์ซุ้มหนึ่งจะสังเกตว่าตัวอุโมงค์นั้นจะมีความยาวประมาณนึงเพื่อให้รู้สึกว่าคุณกำลังเข้าไปในอีกพื้นที่หนึ่งนะเป็นพื้นที่ที่ตัดความวุ่นวายด้านนอกออกผ่านแล้วเราเจอบ้านที่มี Open Space เรียบง่ายเข้าใจง่าย ตรงบาร์กาแฟเนี่ยร้านกาแฟหลายร้านก็ค่อนข้างจะ appreciate กับบาร์เยอะนะครับ เราก็จะมี about head ของมัน มีมงกุฎให้กับตัวบาร์ของมัน ก็เป็นการที่เราจะ spot การใช้งานบาร์โดยรอบตัวนะครับ ไฟเราไม่ได้ดึงจบอยู่แค่การให้เป็นเรื่องแสงการใช้งาน เราก็จะมีการที่นำไฟตัวนี้ไปเป็น feature อย่างเช่นการใช้ roof light มาทำเพจตกแต่งเขียนเป็น text wording ติดที่ตรง slow bar นะครับ ก็จะให้ look and feel ที่ เป็นคาเฟ่เพิ่มขึ้น ด้วยความที่เราบอกว่าเราเป็นรูปแบบโต๊ะใหญ่เนาะ เราขยายฟังก์ชันที่มีการนั่งโอบกันนะครับ เพราะฉะนั้น เฟอร์นิเจอร์ที่ถูกจัดเลือกมาอย่างแรกมันจะต้องดูไม่ทึบตัน มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้าง pure ๆ ดู flexible ดูความแบบเคลื่อนย้ายง่ายหน่อยนะครับ ดูเข้าถึงง่ายดูเบานะครับ เพราะฉะนั้นพอได้โจทย์แบบนี้มาเราก็รู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์ของเรามีทั้งภายในและภายนอกนะครับ เราก็คงเลือกทั้ง material แล้วก็เฉดสีเนี่ยให้มัน mix กับพื้นที่นั้นๆนะครับ ด้วยเทรนด์ของร้านที่มันเป็นรูปแบบคาเฟ่สมัยนะครับ มันมีการ cross ของทางด้านรูปแบบการคิดอยู่นะครับ หลาย ๆ พื้นที่เลือกที่จะทำ คาเฟ่ให้เป็นบ้านทำโรงแรมให้เป็นเหมือนบ้านทำบ้านให้เป็นเหมือนโรงแรม แต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ความชัดเจนตรงนี้มันเกิดขึ้นกับใน space เรา เรารู้สึกว่า area ที่เราได้เนี่ยหรือ location ที่เราได้มันเป็นบ้านใช่ไหมแล้วเรากำลังจะทำบ้านให้เป็นคาเฟ่แต่ว่าแทนที่เราจะทำบ้านให้มันเป็นรูปแบบของร้านที่มันเป็นคาเฟ่ร้าน restaurant เนี่ยเรารู้สึกเราอยาก มุ่งไปที่คำว่าบ้าน pure ๆเรารู้สึกว่าเราอยากทำ location บ้านให้เป็นคาเฟ่ที่ยังให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านจริงๆ
จะเห็นได้ว่าในร้านเราเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% ในอนาคตเราอาจจะเพิ่มในส่วนของ co-working space แล้วก็ในส่วนของ hangout ด้านหลัง อยากให้ทุกคนมาที่นี่แล้วครบจบในที่เดียวครับ ยังไงก็ฝากร้าน Maysa.bkk ด้วยครับ